สวัสดีครับ ช่างอิท วันนี้ มาที่สถาบันทรวงอก อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี พอดี พาผู้ป่วยมา เช็ค สุขภาพ เขาเรียกว่าหมอนัด ทุก3 เดือน ทุก3 เดือนหมอจะนัดมา เพื่อเป็นการตรวจ มีรถ เดี๋ยวนี้สถานี รถไฟฟ้า อันนี้เห็นสะพาน ก็เรียกว่าสถานีรถไฟ สีรถไฟฟ้าสีชมพู วิ่งผ่าน หน้าสถาบันทรวงอก นู่นไปสุด ที่โค้งไปนู่นน่าจะโค้งเข้าไปสถานีสุดท้ายก็น่าจะเป็นในตัวจังหวัดนนทบุรี ในจังหวัดนนท์ เขตนนท์นู่น สวนย้อนกลับมาแล้วเมื่อกี้ขาไป ทุกๆช่างอิทจับเวลาทุกๆ3 นาที อันนี้มาด้าน เข้าไปใน กรุงเทพ ก็จะเป็นสถานี อยู่จุด หน้าโรงพยาบาลหน้าโรง พยาบาลสถาบันทรวงอกเนี่ย ก็จะเป็น เขาเรียกสถานีแคราย ช่างอิฐก็เลย ภาพ ศึกษาการเรียนรู้ นะ ศึกษาการเรียนรู้ในช่วง รอผู้ป่วย รอ ผู้ป่วยกำลัง ตามเขาเรียกอะไรนะ เช็ค หมอเขาก็ จะตรวจสุขภาพ ในรอบทุกๆ3 เดือน 3 เดือนมาครั้ง ที่สถาบันทรวงอก เป็นการ เฝ้าดูอาการ แล้วก็มารับยาต่อเนื่อง คนป่วย มาใช้บริการเกี่ยวกับหลอดเลือด ในขั้วหัวใจ มีความเสียหาย เขาเรียกว่า ทำให้เส้นเลือดตีบ หรือมี ร่องรอยการอุดตันความไหลเวียนของเลือดไปสู่หัวใจไม่สะดวก ได้ทำการรักษาแล้วก็ ใส่ขดลวดหรือว่าใส่ขดลวดขยายหลอดเลือด ตั้งแต่ 4 ปีที่แล้วแล้ว ต้องเดินทาง มารับและการเช็ค อาการ หลังจากที่ได้ทำการ ใส่ขดลวดขยายหลอดเลือด นะ แล้วก็ เราเรียก กายภาพบำบัด ดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องอาหารการกินแล้วก็ ปรากฏว่า ระยะ4 ปีนะ ที่ผ่านมาก็อาการปกติแต่ต้องมาเป็นประจำทุก3 เดือน เพราะการ ทานยา แล้วก็ การเช็คประวัติดูแลสุขภาพ ต้องมาประจำตามที่หมอนัดทุกๆ3 เดือน แต่ไม่สามารถที่จะโอนเป็นผู้ป่วย เข้าในต้นสังกัดในจังหวัดลพบุรีได้ เพราะว่า มัน ไปเช็คในเรื่องของ ลักษณะของผู้ป่วย ที่เขาได้รับ เรื่องยา หรือยาที่ทางโรงพยาบาลสถาบันทรวงอกนี้จัดให้นั้นคือไม่มีทาง โรงพยาบาลต้นสังกัด ฉะนั้นทางต้นสังกัดเขาเลยจึงทำหนังสือมอบ ส่งตัวมาที่สถาบันทรวงอกนี้เป็น ประจำตลอดทุก3 เดือน นะทุกปีอ่ะ พอ แต่ทำหนังสือการขอส่งตัว มาที่สถาบันทรวงอกนี้ ปีละครั้ง นะต้องไป ขอหนังสือ แล้วมายื่น นะมายื่นที่สถาบันที่ทรวงอกเนี่ย ปีละครั้ง ก็จะได้รับ ทุกๆ3 เดือนก็จะรับ การดูแลต่อเนื่อง นะ เพราะว่า ทางโรงพยาบาลเขา ทางโรงพยาบาลต้นสังกัด เขาหมอเขาบอกว่า ตัวยาที่ผู้ป่วย ได้รับประจำเนี่ย คือต้นสังกัดเขาไม่มีพอไม่มีปุ๊บ เขาก็จะไม่ กล้าในการจัด หรือหา ยาที่ทดแทนได้ก็กลัวเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยก็เลยทำการ ให้ส่งตัวมาที่ สถาบันนี้เป็นประจำฉะนั้นก็ เลยได้ใช้บริการสถานที่ โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นประจำ ดังนั้นหมอก็จะต้อง ให้มาเช็คหรือมารับ ก็เรียกว่ารับยา ทุกๆ3 เดือน งั้น อันนี้ก็เป็นระยะเวลาที่ผ่านมาก็ตก4 ปีเข้าปีที่5แล้ว และการเดินทางมาก็ใช้เวลาประมาณ ถ้าเบ็ดเสร็จแล้วก็2 ชั่วโมง จากบ้าน ก็ ไม่ได้มา บ่อยนัก ก็3 เดือนครั้ง3 เดือนครั้งก็ ถือว่าเป็นปกติไม่ลำบากนะ ถ้าหากว่าเราใส่ใจก็มี ช่วงระยะเวลาที่เราสามารถ นะสุขภาพแข็งแรงขับรถเองมาได้นะ หรือ 3-4 ปีพอระยะหลังก็การเปลี่ยนแปลงเส้นทาง นะ ก็สะดวกขึ้น เราก็ มาดูการ พัฒนาเปลี่ยนแปลงณจุด สถานที่แห่งนี้ก็ ตั้งแต่ที่มาเริ่มต้นในการเริ่มสร้างถนน รถไฟฟ้า ที่อยู่ วิ่งผ่านหน้าสถาบันแห่งนี้ เมื่อก่อนก็ ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยก็ปิดถนนก็การเดินทางไม่ค่อยสะดวกนัก นะแต่ทุกวันนี้พอหลังจากเขาใช้ได้แล้วนี่ นะรถไฟฟ้าวิ่งได้แล้วนี่ก็ ถนนด้านล่างก็สะดวกสบายขึ้นกว่าเก่าเยอะวิ่งได้คล่องตัว ไม่ค่อยติดขัด เหมือนเมื่อก่อน หรือช่วงจังหวะนี้ในเดือนนี้ก็เป็นช่วงที่เด็กนักเรียนก็ปิดเทอมด้วย แต่ดู ช่างอิฐนั่ง ดูรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่วิ่งผ่าน หน้าสถาบันทรวงอกเนี่ย ตั้งแต่เช้ามาเนี่ย หลายรอบแล้ว นะ เที่ยวหนึ่งก็ทุกๆ3 นาที ทุกๆ3 นาทีก็วิ่งผ่าน และสถานีเขาอยู่ตรงหน้าสถาบันทรวงอกเลย ซึ่งก็ สะดวกสบายมากเลยสำหรับนะผู้ที่เดินทาง นะโดยสารโดย เส้นทางเขาเรียกว่า มาด้วยรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องกลัวปัญหาของการติด มาอีกแล้วนี่ เขาจะมีบอกสถานี ที่จอด ศูนย์ราชการนนทบุรีอ๋อ สนามเป้า ไปถึงศูนย์ สายออกไปทางนู้นด้วย ศูนย์ราชการนนทบุรี น่าจะเข้าไปถนนแจ้งวัฒนะนั่นนะ ช่างอิฐก็เดาไปงั้นเพราะว่าเส้นทางที่ไปทางนู้น ยังไม่เคยไปก็อาจจะ แต่มันมีทางโค้งวนไปนู่นเนี่ยพอนะทาง รถไฟฟ้าวิ่งไปเมื่อกี้โค้ง พอโค้งตรงนู้นไปนู่น อีกสถานีสองสถานีก็ไม่รู้แหละเนาะ ก็อาจจะ เดี๋ยวก็มี สายที่วกกลับมา พอโค้งไปทางนู้นมันก็จะเป็นท่าน้ำนนท์ ถ้าเลยไปทางนู้นหน่อยก็เป็นท่าน้ำนนท์ท่าน้ำนนท์อันนี้โค้งเข้ามาอย่างนี้เป็นศูนย์ราชการนนท์ก็น่าจะ ตัวจังหวัดนั่นแหละ เพราะสถานีตรงนี้เขาเรียกว่าแคราย สถานีหน้าทรวงอกหน้าสถาบันทรวงอกนี่เขาเรียกว่าสถานีแครายถ้าหากว่าผู้ที่เดินทางมาสถาบันทรวงอก นะใช้บริการที่โรงพยาบาลแห่งนี้ก็ จำสถานีจุดนะรถไฟฟ้าสีชมพู นะถ้าคนที่เดินทางมาทางด้าน นนทบุรี หรือคนที่มาทางด้าน ชัยสมรภูมิหรือมา ทางกรุงเทพ นะถ้าสะดวกทางด้านนู้นถ้าหากว่า ถ้ามาสถาบันทรวงอกใช้บริการเรื่องสุขภาพหรือเดินทางมาเองเนี่ย ให้จำไว้สถานีหน้าสถาบันทรวงอกนี่คือสถานีแคราย นะ เขาเรียก สถานีรถไฟสีชมพู สถานีแคราย นะ ดังนั้น จะได้ไม่ ต้องเสียเวลานนมากลับมาแล้วนนย้อนกลับมาแล้ว นะ ดูแล้วถ้าเราใช้บริการรถไฟฟ้านี่มันสะดวกมากเลยเนี่ย ไม่มีการจอแจด้านล่างไม่มีติดขัด วิ่งได้สะดวก สำหรับคลิปนี้ช่างอิฐก็เอามาเป็นการศึกษาเรียนรู้ นะเส้นทางในขณะที่ นั่งรอคอยหมอตรวจ นะผู้ป่วย นะตามคิวรอคิว ก็เลยมา สนทนานั่ง ทำคลิป เพื่อให้ พ่อแม่พี่น้อง ได้ดูได้ชมความ เจริญก้าวหน้าการเปลี่ยนแปลง หรือผู้ที่จะมาใช้บริการ นะโรงพยาบาลสถาบันทรวงอก ที่ช่างอิฐได้พูดไปแล้ว นะเพราะว่าเขาจะดูแลเกี่ยว เน้นในเรื่องโรคหัวใจ หลอดเลือด ถ้าหากว่าผู้ที่มีปัญหาได้รับการส่งตัว นะบางทีเขต ตาม ชนบทหรือตามจังหวัด สาขาต่างๆที่ ยังไม่มี การดูแลเรื่องเกี่ยวกับโรคหัวใจ หรือเกี่ยวกับหลอดเลือด อุดตัน หรือการเต้นของหัวใจลิ้นหัวใจรั่วอะไรพวกนี้ เกี่ยวกับภายใน นะ ถ้าได้ส่งตัวหรือว่าการเยียวยาในการ ขั้นฉุกเฉิน ก็จะเป็น สิ่งที่ ช่วย ให้เราได้ดูแลสุขภาพต่อเนื่อง นะต่อชีวิตได้ยืนยาวขึ้น เพราะว่าการขาดเลือด หรือหลอดเลือดอุดตันหรือไขมันที่อุดตันในเส้นเลือดเข้าไปเลี้ยงหัวใจเนี่ย มันสามารถทำให้คนเราเนี่ย ดับกระทันหันนะก็เรียกว่า สิ้น เรียกว่าไม่มีหลอดเลือดไม่มีเลือด ไม่มีเลือดเข้าไปเลี้ยงนะกล้ามเนื้อหัวใจตายนี่ เลยสามารถเอามาเลี้ยง ในร่างกายของเราได้นี่มันก็เกิด การสูญเสีย นะ บางคนนี่ทรมานเมื่อมีอาการ เกิดวูบ นะ เกิดวูบเกิดเสียดเกิด แน่นหน้าอกอะไรเนี่ย อาจจะ ชะล่าใจถ้าหากว่าได้รับการเยียวยาดูแลแล้วนี่ก็ มาใช้บริการสถานที่สถาบันทรวงอก อยู่จังหวัดนนทบุรี นะ ในแครายจำให้ได้ สถานที่สะดวกสบาย นะแต่ว่า คนไข้เยอะ ผู้ป่วย ดูแลแต่ละ วันแต่ละวันนี่ นะเยอะนะ อุปกรณ์นี่สถานที่ การใช้บริการนี่รถลานี่จะแน่นมากแต่เดี๋ยวนี้สะดวกสบายขึ้นเพราะขยับขยายในการ สร้างสถานที่ด้วยแล้วก็ ที่จอดรถนะอำนวยความสะดวก แล้วก็หลังจากถนนสายรถไฟฟ้า สายสีชมพูนี้เสร็จ มันยิ่งสะดวกมากขึ้น ดังนั้นคลิปนี้ช่างอิฐก็เลยเอานำมาเป็นการศึกษาเรียนรู้ นะ ผู้ที่เข้ามาชมก็ขอบคุณมาก แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างอิฐด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ